โดนแล้วครับ กบสาย ใบพัดหน้าครับตัวนี้ จากค่ายซีมีครับ กบสายใบพัดหน้าปั่นน้ำกระจาย จากค่ายซีมี ราคาตัวละ139 บาทครับ เหมาะทั้งชะโดทั้งปลาช่อนเลยครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ไซส์ก็พอได้ ก็ถือว่า ที่แรกมาตีชะโดครับ แต่ปลาช่อนมายังไงไม่รู้ กบสายใบพัดหน้า ปั่นน้ำกระจายจากค่ายซีมี139 บาท สุดยอดมากครับ